หนึ่ง สอง สาม สวัสดีค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวสุพรรษาคำโสภา ตำแหน่งครู ไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนอนุบาลศรีมหาโพธิ์ อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต1 จบการศึกษาระดับชั้นปริญญาตรี สาขาวิทยาศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ปัจจุบันทำการสอนห้องเรียนปกติ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 รายวิชาวิทยาศาสตร์ ซึ่งมีนักเรียนทั้งหมด 18 คน บริบทของโรงเรียนอนุบาลศรีมหาโพธิ์ ตั้งอยู่เลขที่ 17 หมู่ที่ 4 ตำบลศรีมหาโพธิ์ อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งเป็นโรงเรียนประถมขนาดกลาง มีการจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 389 คน โดยมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 20 คน จากสภาพปัญหาที่ดิฉันได้จัดการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์มา พบว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ยังขาดความกระตือรือร้น ขาดความตั้งใจ ขาดความสนใจและแรงบันดาลใจในการเรียนวิทยาศาสตร์ ซึ่งวิชาวิทยาศาสตร์นั้นเป็นวิชาที่กว้าง มีเนื้อหาต่างๆมากมาย เป็นวิชาที่ศึกษาเกี่ยวกับความจริงของธรรมชาติ และความเป็นจริงของสิ่งมีชีวิต การดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิต ซึ่งในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นี้นะคะ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งต่างๆรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพืช สัตว์ วัสดุต่างๆ และแสงเป็นต้น ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญต่อการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ พอนักเรียนเข้าใจว่าวิชาวิทยาศาสตร์นั้น เป็นวิชาที่เนื้อหาค่อนข้างมาก มีความสลับซับซ้อน จึงเกิดความอคติในการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ จึงไม่รู้ว่าจะนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร จากปัญหานี้นะคะ ดิฉันจึงได้ปรึกษาหารือทำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคณะครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และคณะครูในโรงเรียน และได้มีการปรับเปลี่ยนการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนให้ลงมือปฏิบัติจริง ฝึกทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ให้สามารถประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ซึ่งการจัดการเรียนรู้ในคลิปการสอนนี้นะคะ เป็นการจัดการเรียนรู้เชิงรุก โดยใช้แผนการจัดการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการสืบเสาะหาความรู้ เป็นการสืบเสาะหาความรู้ในเรื่องของการนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ การจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้หรือ 5E นะคะ มีทั้งหมด 5 ขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ขั้นสร้างความสนใจ ขั้นตอนที่ 2 ขั้นสำรวจและค้นหา ขั้นตอนที่ 3 ขั้นอธิบายและลงข้อสรุป ขั้นตอนที่ 4 ขั้นขยายความรู้ และขั้นตอนที่ 5 ขั้นประเมินผลค่ะ สำหรับขั้นตอนที่ 1 ขั้นสร้างความสนใจ คุณครูมีการกระตุ้นหรือสร้างความสนใจให้นักเรียนโดยการนำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ และการใช้คำถามกระตุ้นความสนใจด้วยค่ะ และขั้นตอนที่ 2 ขั้นสำรวจและค้นหา ครูถามคำถามเพื่อกระตุ้นนักเรียน เราสามารถนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ได้อย่างไร พร้อมทั้งชี้แจงในการทำกิจกรรม โดยจะให้นักเรียนออกแบบวัสดุที่ใช้แล้วนำกลับมาใช้ใหม่ได้อีก โดยบอกวัสดุที่ใช้ ขั้นตอน วิธีการทำ และนำไปใช้ประโยชน์ จากนั้นให้นักเรียนสร้างชิ้นงานหรือสร้างสิ่งประดิษฐ์ตามที่นักเรียนออกแบบไว้ ในระหว่างการสร้างชิ้นงานของนักเรียน ครูคอยสังเกตและให้คำปรึกษาแนะนำในการทำงานของแต่ละกลุ่ม จากนั้นครูย้ำเตือนนักเรียนก่อนหมดเวลา ในระหว่างที่นักเรียนทำกิจกรรม ครูจะคอยดูแล อำนวยความสะดวก และคอยแนะนำช่วยเหลือนักเรียน ขณะปฏิบัติกิจกรรม รวมไปถึงการดูแลความปลอดภัย และเปิดโอกาสให้นักเรียนสามารถซักถามเมื่อเกิดปัญหา เมื่อสร้างสิ่งประดิษฐ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ครูนำภาพวัสดุที่ใช้แล้วนำกลับมาใช้ใหม่ พร้อมตั้งคำถามเพื่อกระตุ้นความรู้ค่ะ ขั้นตอนที่ 3 ขั้นอธิบายและลงข้อสรุป นักเรียนได้ออกมานำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียน โดยวิธีการสุ่มวงล้อ พร้อมทั้งบอกประโยชน์ของผลงาน หรือสิ่งประดิษฐ์ที่นักเรียนสร้างขึ้น ขั้นตอนที่ 4 ขั้นขยายความรู้ ครูให้นักเรียนทำใบงาน โดยการจับคู่ภาพวัสดุที่ใช้แล้วกับภาพวัสดุที่นำกลับมาใช้ใหม่ให้สัมพันธ์กัน และอธิบายความรู้เพิ่มเติมในเรื่องของหลักการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ซึ่งนักเรียนจะได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันต่อไปค่ะ ขั้นตอนที่ 5 ขั้นประเมิน คุณครูจะใช้คำถามกระตุ้นให้นักเรียนเกิดความคิด ว่าในวันนี้นักเรียนได้รับประโยชน์อย่างไร และนำไปใช้ได้อย่างไร ซึ่งนักเรียนสามารถนำไปสร้างของเล่นของใช้ที่ไม่จำเป็นต้องใช้เงินในการซื้อเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากวัสดุที่ใช้แล้ว สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้อีก โดยคุณครูจะประเมินผลจากการตรวจชิ้นงานของนักเรียน ใบงาน และสังเกตพฤติกรรมการทำงานของนักเรียนด้วยค่ะ จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผู้สอนได้สังเกตผู้เรียน พบว่าผู้เรียนนั้นมีความตั้งใจ มีความกระตือรือร้น และมีแรงบันดาลใจในการเรียน รู้สึกสนุกในการจัดกิจกรรม ในการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์มากขึ้น มีความสามัคคีในการทำงานเป็นกลุ่ม ส่งผลให้ผลงานของนักเรียนเป็นที่น่าพอใจ โดยครูสอนวัดจากแบบประเมินจุดประสงค์การเรียนรู้ค่ะ ท้ายที่สุดนี้นะคะ ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจัดการเรียนการสอน โดยการใช้รูปแบบการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ จะช่วยแก้ปัญหาให้ผู้เรียน มีความรู้ ความเข้าใจในวิชาวิทยาศาสตร์มากขึ้น มีเจตคติที่ดีต่อการเรียนวิทยาศาสตร์ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ดิฉันขอจบการนำเสนอคลิป สภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ